ครับวันนี้เราจะมาอัปเกรดคอมตั้งโต๊ะให้แรงขึ้นด้วยการเพิ่มการ์ดจอสองจิกเข้าไปนะครับ คอมเครื่องนี้เป็นคอมยี่ห้อ เอช พี นะครับ แต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่านะ อ่า ก็ในตัวเครื่องเนี่ยนะครับ จะยังไม่มีการ์ดจออยู่นะครับ มีแรม แรมน่าจะสี่นะตัวนี้ แล้วก็เป็น onboard นะครับ ยังไม่มีการ์ดจอ ทีนี้เวลาเราเล่นเกมหรือดูหนังที่กราฟิกสูงๆเนี่ย จะทำให้ภาพมันออกมาไม่สวยหรือมันสะดุดนะครับ อ่า ทีนี้เราแกะฝาหลังออกนะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี นะ เป็น เอส เอส ดี แล้วนะครับ เพราะว่า อ่า เปลี่ยนจาก ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเป็น เอส เอส ดี ใส่เข้าไป ส่วนตัวนี้เป็น power supply นะครับ power supply ที่ดูก็เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ มีเปลี่ยนมี อ่า ตัวฮาร์ดดิสก์กับตัว power supply นะครับ และยังมีการเพิ่มการ์ดอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่การ์ดแลนเห็นไหม การใส่การ์ดแลนในคอมตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับ จะทำให้คอมของเราเนี่ยสามารถรับความเร็วอินเทอร์เน็ตได้เกิน หนึ่งร้อย เมกนะ นะครับ ปกติถ้าเราใช้ onboard เนี่ยมันจะได้ความเร็วไม่เกินร้อยนะครับ ถึงแม้ว่าเน็ตของท่านจะเป็นพันก็ตามนะ แต่ถ้าเราใส่การ์ดแลนแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องซื้อการ์ดแลนที่เป็นลักษณะความเร็วหนึ่งจิกนะมาใส่ อ่า มันจะสามารถรับได้สูงสุดเลย ทีนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ นี่ดูแรม แรมสองแถวนะครับ แถวละสองก็เป็นสี่ สี่จิกนะครับ แถวละสองจิก อ่า บางท่านถามว่าใส่แรมแถวเดียวได้ไหม ก็ได้ครับ เพราะว่าปกติแรมเขาจะใส่มาแถวเดียวนะครับ ก็เราสามารถอัปเกรดเพิ่มแรมได้นะครับ จากหนึ่งแถวเป็นสองแถว ก็จากสองจิกก็เพิ่มเป็นสี่จิกนะครับ หรือบางท่านถามว่าอยากใส่เป็นหกเป็นแปดได้ไหม ถ้าจะเป็นแปดก็ต้องใส่สี่ สองตัวนะครับ แต่ต้องดูด้วยว่าเมนบอร์ดรองรับไหมนะครับ ส่วนใต้พัดลมตัวนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู นะครับ แล้วก็แผงใหญ่ๆสีเขียวใหญ่ๆนะ อันนั้นคือเมนบอร์ดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ดี วี ดี นะครับ แต่ ดี วี ดี ไม่ได้เสียบละ โอเค ทีนี้เราจะมาดูการใส่การ์ดจอครับ นี่การ์ดจอจะใส่สล็อตตัวนี้นะครับ นะครับ การ์ดจอจะใส่ตัวนี้ ก็จะมีช่องสำหรับให้การ์ดจอโผล่ตรงนี้ อ่า ปกติมันจะมีเหล็กเสียบอยู่นะครับ เราสามารถเอาเหล็กออกนะครับ มันจะมีเหล็กกั้นอยู่ เราก็เอาเหล็กออกเลย โอเค ทีนี้เรามาดูการ์ดจอครับ พอดีตัวนี้การ์ดจอผมสั่งมาเป็นการ์ดจอมือสองนะ นะ การ์ดจอมือสอง ถ้ามือหนึ่งตัวนี้ก็ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะ ตอนนี้การ์ดจอราคาแพงอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ก็ได้พันต้นๆนะครับ พันกว่า อ่า เป็นการ์ดจอนะครับ เป็นตัวนี้เป็น อาร์ เจ็ดสองสี่ศูนย์ นะครับ สองจิก เป็นการ์ดจอของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่การ์ดจอเข้าไปนะครับ วิธีใส่ก็ดูตรงนี้นะครับ เอาตัวล็อกตัวนี้ออกก่อน รู้สึกว่ากล้องจะสะดุดต้องขออภัยนะครับ กล้องมันหน่วงๆยังไงไม่รู้ แล้วก็คลายน็อตเอาตัวล็อกออกก่อน ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะ ติดปัญหาตรงไหนฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ หลังจากใส่การ์ดจอตัวนี้เสร็จนะครับ จะทำให้การ์ดจอทำงานได้นี่ เราต้องลงเฟิร์มแวร์นะ เอ่อ ลง driver นะครับ เดี๋ยวผมจะลง driver ให้ดูด้วย ดังนั้นท่านจะต้องดูให้จบนะครับ วิธีการใส่แล้วก็ลง driver ของคอมทำยังไง โอเค แล้วก็ทำการเอาตัวล็อกเนี่ยงัดออกแบบนี้ก่อน จากนั้นก็วางการ์ดจอลงให้ตรงช่อง การ์ดจอตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเสียบสายไฟเลี้ยงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดจอขนาดเล็กรุ่นเล็ก แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่นะครับ จำเป็นต้องใช้ power supply บวก พวกแปดพัด แล้วก็มีไฟเลี้ยงที่การ์ดจอนะพวกนั้น แต่ตัวเนี้ยมันเป็นการ์ดจอเล็กธรรมดานะครับ แต่ความเร็วก็สองกิกอยู่นะ ก็ถือว่าเล่นเกมได้นะครับ ก็วางให้ตรงร่องแล้วก็กดลงแบบเนี้ยครับ อ่า โอเค หลังจากเราใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการ ขันตัวล็อกข้างนอกนะครับ เราก็นำตัวล็อกมาใส่แล้วก็ขันน็อตอัดคืนนะครับ พอดีทำไปด้วยมือนึงถ่ายไปด้วยมือนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย อ่ะโอเค หลังจากเราขันน็อตตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะทำการ เปิดเครื่องแล้วก็ ลง driver เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ใส่สายให้มันครบสายนี่เราต้องย้ายจากแผงเมนบอร์ดไปที่การ์ดจอนะครับ ไม่งั้นเราเปิดเครื่องติดแต่ว่าจอจะไม่ออกนะ เพราะว่าจอมันอ่าตัวจอเนี่ยจะไปแสดงผลที่การ์ดจอแทนละ โอเคครับนะครับ ก็ย้ายจอเนี่ยไปเสียบที่ตัวการ์ดจอแทน การ์ดจอก็ใช้ สายแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะ สาย วี จี เอ ได้นะครับ อ่าเราก็เลือกใช้เอา ส่วนใหญ่คนก็จะใช้ประมาณสักสอง สองแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นจอรุ่นใหม่ก็จะใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็เสียบการ์ดจอรุ่นนี้ได้ โอเค หลังจากใส่เสร็จทีนี้เรามาลองทดสอบเปิดเครื่องครับ เสียบสายไฟเข้าที่ power supply โอเค ตัวนี้ฝาข้างยังไม่ปิดนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องทดสอบ แล้วก็ทำ ลง driver จนเสร็จเดี๋ยวค่อยมาปิด เผื่อมัน ติดปัญหาอะไรยังไงนะครับ จากนั้นเราก็กดเปิดเครื่องนะครับเนี่ย หลังจากเปิดเครื่องตอนนี้พัดลมการ์ดจอก็ทำงานละ พัดลม ซี พี ยู ทำงาน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่จอภาพครับ อ่า ตัดมาที่จอภาพนะครับ จอภาพจะเห็นว่าตอนนี้ไอคอนหน้าจอใหญ่เลย ทำไมมันถึงใหญ่ เพราะว่าการ์ดจอยังไม่ลง driver นะ เราจะต้องทำการลง driver นะครับ นี่เห็นไหม ทุกอย่างหน้าจอนี่ยังใช้ภาพแบบแบบ onboard อยู่นะครับ onboard แล้วก็พวกนี้เป็นกราฟิกพื้นฐานนะ ยังไม่สามารถเล่นเกมทำอะไรได้นะครับ ดังนั้นเราต้องทำการลง driver เนี่ยจะเห็นว่าการ์ดจอเป็นตัวเป็นตัวนี้นะครับ graphic adapter เนี่ย ทีนี้ในการลง driver ง่ายสุดนะครับ ผมจะใช้โปรแกรม driver ออนไลน์ช่วยนะ ซึ่งตัว driver ออนไลน์เนี่ยมันจะมันจะลงได้ง่ายนะอ่าแต่ว่าเวลาลงเนี่ยเราต้องลงให้เป็นนะครับ ถ้าลงกดถัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีโปรแกรมเสริมนะ ดังนั้นถ้าในที่ลง driver แบบออนไลน์แบบนี้นะครับ พยายามดูให้จบนะ โอเค ขั้นแรกก็โหลดโปรแกรม Driver Pack ลงมานะครับ พิมพ์คำว่า Driver Pack อยู่ที่ Google เลยก็จะเข้าเว็บแบบเนี้ย จากนั้นก็ทำการกดดาวน์โหลดครับ อ่า จากนั้นก็ทำการกดติดตั้ง หลังจากมันติดตั้งตัวนี้เสร็จนะครับ มันจะทำการสแกนฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์ของตัวเครื่องนะครับ ว่าตอนนี้ฮาร์ดแวร์ตัวไหนยังไม่มี driver หรือ driver มันเป็นรุ่นเก่า อ่า แล้วก็ปล่อยให้มันสแกนไปเลยนะครับ มันอาจจะใช้เวลาสักครู่นะ ทีนี้ตอนที่มันโผล่ขึ้นมาหน้าจอที่จะติดตั้งเนี่ย มันจะให้เราเลือกการติดตั้งนะ อ่า ว่าเราจะติดตั้งแบบทันทีเลยไหม หรือว่าเราจะไปเลือกโปรแกรมหรือ driver ที่เราต้องการติดตั้งเอง แนะนำให้เลือกติดตั้งเองนะครับ เพราะว่าในนั้นอ่ะ ในโปรแกรมเนี่ยมันจะมีการติดตั้งโปรแกรมพวกโปรแกรมขยะพูดง่ายๆ คือเราไม่ต้องการเนี่ยมันจะลงโปรแกรมให้เราเอง ดังนั้นถ้าเราปล่อยให้มันลงเองเนี่ย โปรแกรมพวกนั้นก็จะโผล่ที่ตัวเครื่องเรานะครับ ซึ่งบางทีอาจจะมีไวรัสแฝงมาด้วยนะ โอเค ตอนนี้ก็รอให้มันโผล่ขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้มันกำลังทำการสแกน driver ของตัวเครื่องนะครับ ว่าตอนนี้เครื่องเราเนี่ย driver สมบูรณ์ไหมนะครับ แล้วการ์ดจอหรือพวก driver ตัวไหนที่ยังขาดหายไป อ่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยมันนะครับ ปล่อยมันไปเรื่อยๆ ต้องรออย่างเดียวนะครับ รอให้มันสแกนก่อน รอให้มันทำการเช็ค ข้อดีก็คือมันจะอัปเกรดคอมเราให้ driver สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ข้อเสียของ Driver Pack ตัวนี้มันจะมีโปรแกรมเสริมนะครับ ดังนั้นเวลาลงต้องทำดีๆนะครับ ไม่งั้นท่านอาจต้องเสียเสียเวลามาไล่ลบโปรแกรมพวกที่มันมาด้วยอ่ะ ตอนนี้มันก็กำลังทำการสแกนนะครับ รอสักครู่ อ่ะโอเคเนี่ยครับหลังจากสแกนเสร็จจะขึ้นแบบนี้ถ้าเรากดปุ่มนี้เลยมันจะทำการลงเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีโปรแกรมเสริมที่นี้ถ้ากดตรงไหนกดตรงนี้ครับเนี่ยด้านข้างตรงนี้ ตรวจสอบเนี่ยเกี่ยวกับ driver ตัวนี้คลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับท่านดูเมนูด้านข้างนะ เนี่ยครับเมนูพวกนี้ ลองกดไล่ดูทีละตัวนะครับเห็นไหมมันจะมีคำว่าติ๊กพวกเบราว์เซอร์เนี่ยเราไม่ต้องการถ้าเราติดตั้งเลยพวกนี้จะถูกติดตั้งไปเลยนะครับ เราต้องทำการติ๊กออกนะ ไม่งั้นมันจะลงเองอัตโนมัติ อ่าเราก็ต้องทำการติ๊กออก เราจะเอาเฉพาะ driver พูดง่ายๆโอเคนะครับ ไปดูอีกตัวนี้แอนตี้ไวรัสไม่ลงนะครับเพราะว่าคอมในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นมี Windows Defender อยู่แล้วใช่ไหม นะครับถือว่าทำงานดีสุดละ นะเราก็จะเห็นว่าการ์ดเห็นไหม driver การ์ดจอก็จะมีให้เราเลือกติดตั้งนะครับ ก็ ทั้ง driver การ์ดจอ driver เสียงนะตัวนี้ก็เลือกติดตั้งทั้งหมดเลย นะครับเนี่ย สี่ตัวด้วยกันที่มันจะอัปเดตให้ด้วย จากนั้นเราก็ทำการกดติดตั้งเลยครับ ป้าบเข้าไป หลังจากที่ไปติ๊กโปรแกรมที่เราไม่เอาออกนะ ถ้าไม่ติ๊กออกก็มาด้วยกันหมดแล้วครับเป็นพวงเลย อ่าโอเคตอนนี้ก็ปล่อยครับปล่อยให้มันติดตั้งไปเรื่อยๆจะใช้เวลาพอสมควรนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตเราด้วยนะเพราะว่ามันต้องโหลด driver จากอินเทอร์เน็ตมาติดตั้งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะตัดไปตอนที่มันทำเสร็จเนาะจะได้เห็นว่าเออเวลามันลงเสร็จมันเป็นยังไงนะครับไม่งั้นมันจะรอนาน อ่าหลังจากมันทำเสร็จมันจะขึ้นแบบนี้ครับจำเป็นต้อง reboot ให้เราทำการกด reboot เลยนะครับ คอมเราก็จะทำการ restart หนึ่งครั้งทีนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะปรับคลิปให้เร็วนิดนึงนะครับเราจะได้เห็นว่าเออเวลามัน reboot ขึ้นมาแล้วเป็นยังไง อ่าโอเคหลังจาก reboot เสร็จนะครับท่านสังเกตที่หน้าจอเห็นไหมพวกไอคอนต่างๆก็ ปกติแล้วนะครับตอนนี้คอมเราก็มี driver การ์ดจอเรียบร้อยนะครับเข้าไปดูที่ Device Manager นะครับ เราก็จะเห็น driver ของการ์ดจอเห็นไหมเนี่ยครับ อ่า เอ เอ็ม ดี นะครับ อาร์ เจ็ดสองสี่ศูนย์ นะครับตามตัวของ driver เลย ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เวลาเราเล่นเกมหรือดูหนังนะครับพวกกราฟิกสูงๆพวก โฟร์ เค พวกนี้นะครับดูได้สบายเลย นะครับเครื่องนี้ก็แรมสี่ใส่การ์ดจอเข้าไปอีกสองกิกก็ถือว่าทำงานได้โอเคเลย อ่าโอเคก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ส่วนโปรแกรมตัว driver ตัวนี้นะครับหลังจากเราทำเสร็จก็ไปทำการถอนการติดตั้งได้เลย นะครับถอนการติดตั้งทิ้งไปเลยเพราะว่ามันหมดประโยชน์ไปละ อ่าโอเคก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ